หลังจากที่เราสำรวจข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะคะ ตั้งแต่ดินสอปากกาสมุดไม้บรรทัดเมื่อกี้นะคะ เราสามารถใช้โปรแกรม Excel นะคะ ช่วยในการประมวลผลข้อมูลให้มีความถูกต้องมากขึ้นนะคะ วิธีการใช้ Excel ในการประมวลผลหรือว่าพิมพ์ข้อมูลลงไปนะคะ วิธีการก็คือให้นักเรียนดับเบิลคลิกโปรแกรม Excel นะคะ ไอคอนโปรแกรม Excel ค่ะ ดับเบิลคลิก พอเข้ามาเสร็จมันจะถามว่าให้เราเนี่ยเลือกเอกสารแบบไหนนะคะ ก็ให้เลือก Worksheet เปล่าค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ หลังจากเราดับเบิลคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเจอหน้าต่างของโปรแกรม Excel นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราได้เรียนรู้ส่วนประกอบของโปรแกรม Excel เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูจะทบทวนให้อีกนิดนึงนะคะ ส่วนที่ครูเมาส์ชี้อยู่หมายความว่าเป็นส่วนของเครื่องมือด่วนค่ะ เช่นการบันทึกด่วน ตรงนี้นะคะที่มีคำว่า Worksheet 1 หมายความว่าตรงนี้คือแถบชื่อนะคะ เมื่อไหร่เรามีการบันทึกตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อไปตามที่เราต้องการค่ะ ส่วนนี้ค่ะย่อขยายกากบาทนะคะ ก็คือปุ่มควบคุมค่ะ ลงมานะคะ ตั้งแต่คำว่าแถบหน้าแรกเค้าโครงก็คือในส่วนของพื้นที่ที่เมาส์ของครูขยับอยู่ ตรงนี้เขาเรียกว่าริบบอนนะคะ ลงมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแถบชื่อค่ะ ถ้านักเรียนเอาเมาส์ไปคลิกณเซลล์ใดๆนะคะ ตรงนี้คือเซลล์นะคะ คลิกณเซลล์ใดๆ ตรงนี้จะมีชื่อขึ้น วิธีการอ่านชื่อนะคะ ก็คืออ่านที่คอลัมน์ก่อนแล้วตามด้วยแถวค่ะ ถ้าเราคลิกตรงนี้ก็คือคอลัมน์ D แถวที่ 3 ก็จะชื่อว่า D3 ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแถบสูตรนะคะ เราจะทำการคำนวณตรงนี้ ถ้าในกรณีที่เราพิมพ์สูตรตรงนี้ แล้วก็มันแสดงเป็นผลลัพธ์สูตรของเราก็จะปรากฏตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ A B C ตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนของคอลัมน์ค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็คือ 1 เลขตรงนี้เขาเรียกว่าแถวค่ะ พื้นที่ว่างๆนี้เขาเรียกว่าเซลล์นะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ ตรงนี้คือชีตนะคะ ก็คือหน้าเอกสารในการคำนวณตารางงานของเราค่ะ เครื่องหมายบวกก็คือการเพิ่มแผ่นงานใหม่นะคะ ชีตก็คือแผ่นงานนะคะ ตรงนี้นะคะที่มีคำว่าแก้ไขเขาเรียกว่าแถบสถานะค่ะ สำหรับ พื้นที่ที่ครูกำลังชี้อยู่นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแถบเลื่อนนะคะ แถบเลื่อนบนแล้วก็ล่างนะคะ สำหรับตรงนี้เป็นมุมมองในการดูเอกสารนะคะ บวกกับลบก็คือการขยายหน้าต่างใหญ่หรือว่าเล็กนะคะ ต่อไปเราจะทำการนะคะพิมพ์ข้อมูลเพื่อให้โปรแกรม Excel ช่วยในการประมวลผลหรือว่าการ รวบรวมข้อมูลให้มันเป็นข้อมูลที่เป็นสารสนเทศแล้วนะคะ วิธีการในการ พิมพ์ข้อมูลค่ะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ คลิกหน้าเซลล์ใดๆ เดี๋ยวครูขอขยายหน่อยนะคะ เพื่อให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ในกรณีที่เราต้องการพิมพ์ข้อมูลนะคะ ก็คือนักเรียนแค่ไปคลิกหน้าเซลล์ใดๆ ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลธรรมดาได้เลยนะคะ เปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์เลยรายการนะคะ วิธีการไปหน้าเซลล์ใดๆ ก็คือเอาเมาส์ไปคลิกธรรมดาค่ะ จำนวน แต่ถ้านักเรียนไม่คลิกโดยใช้เมาส์นะคะ นักเรียนสามารถใช้ลูกศรซ้ายขวาบนล่างได้นะคะ ที่แป้นพิมพ์นะคะ มันก็สามารถเคลื่อนที่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ราคารวมนะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะจะเป็นรายการที่เราต้องการนะคะ ก็คือดินสอค่ะ ปากกาค่ะ สมุด ไม้บรรทัดนะคะ ต่อไปตรงนี้จำนวนเมื่อกี้เราได้ กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ 15 นะคะ 4 ค่ะ 12 นะคะ 4 ค่ะ ครูใช้แป้นพิมพ์เลยนะคะ 5 15 นะคะ เพื่อความรวดเร็ว 10 แล้วก็ 5 สำหรับตรงนี้เราจะเว้นไว้นะคะ เราจะทำการคำนวณ และเมื่อกี้ครูเพิ่มไปก็คือตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะมีผลรวมนะคะ เดี๋ยวครูจะทำการผสาน 3 เซลล์นี้ แล้วก็จะได้คำตอบตรงนี้นะคะ ต่อไปเราจะตกแต่งข้อความให้สวยงามนะคะ ก็คือเราจะเปลี่ยนฟอนต์แล้วก็ใส่สีตารางของเรานะคะ วิธีการก็คือให้นักเรียนคลุมดำพื้นที่ที่เราต้องการปรับแต่งนะคะ วิธีการคลุมดำหมายถึงการคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากค่ะ ให้นักเรียนเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ก็คือคลิกตรงนี้ ฟอนต์ที่เราใช้ก็คือรูปแบบของข้อความนะคะ จะนิยมเป็นอังสนานิวหรือว่าไทยสารบัญค่ะ กำหนดขนาดค่ะ ถ้าสมมติว่าเรากำลังเลือกเซลล์อยู่แล้วเราต้องการยกเลิกนะคะ ก็ให้นักเรียนคลิกที่ว่าง1ครั้งนะคะ อันนี้ครูจะจัดกลางและกำหนดตัวหนาค่ะ ตัวหนาคือ B นะคะ จัดกลางคือตรงนี้ค่ะ กึ่งกลาง ตรงนี้เราก็จะจัดกลางด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปครูจะใส่สีเซลล์นะคะครูจะใส่สีเส้นขอบกับสีพื้นหลังของตารางนะคะ ก็คือเริ่มแรกจะใส่สีเส้นขอบก่อนนะคะ ก็คือให้นักเรียนเอาเมาส์คลุมดำทั้งหมดแล้วก็ไปตรงนี้ค่ะ ก็คือเส้นขอบนะคะ ให้มีเส้นขอบทั้งหมด จะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ ก็คือให้เลือกสีตรงนี้นะคะ จะเป็นตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นการเลือกสีเส้นนะคะ เดี๋ยวครูขอไม่ใส่นะคะ เพราะมันไปเซตข้างในได้ค่ะ ต่อไปครูจะใส่สีพื้นนะคะ เอาสีพื้นตรงนี้เลยจะเป็นสีอะไร เมื่อกี้ครูจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าสีอะไร ดังนั้นครูขอใส่แบบมั่วๆไปนะคะ อาจจะเป็นคนละสีก็ได้นะคะ หรือว่าสีเดียวกันก็ได้ ก็แล้วแต่นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ คลุมดำในพื้นที่ที่เราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ แบบนี้เลย คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างไว้นะคะ ก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ เมื่อเราทำการเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราสามารถยืดตาราง ยืดคอลัมน์ของเราได้นะคะ วิธีการยืดก็คือเอาเมาส์ไปคลิกที่เส้นขอบระหว่างคอลัมน์นะคะ แล้วก็ลาก คลิกซ้าย เมาส์ทางด้านซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากนะคะ ต่อไปครูจะทำการคำนวณสูตรนะคะ สูตรในการหาราคารวมก็คือการเอา 15 คูณ 5 นะคะ ก็คือเวลาเราทำ Excel เราจะระบุตำแหน่งแทนที่จะเป็นตัวเลขนะคะ เพราะมันจะเป็นตัวช่วยในการเวลาเรามีการปรับเปลี่ยนแก้ไขตัวเลข มันจะลิงก์อัตโนมัติให้นะคะ ถามว่าเราพิมพ์ตัวเลขได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่เขาจะไม่นิยมนะคะ วิธีการก็คือการเขียนสูตรนักเรียนต้องจำเลยนะคะ เราจะมีเครื่องหมายเท่ากับนำหน้าก่อนเสมอ ก็คือคลิกเซลล์ที่เราต้องการให้คำตอบปรากฏนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเท่ากับค่ะ ตำแหน่งเซลล์ที่เราต้องการก็คือ 15 อยู่ในตำแหน่งคอลัมน์ B แถวที่ 2 นะคะ หรือว่า B2 นะคะ นักเรียนสามารถเอาเมาส์คลิกได้เลยค่ะ มันจะขึ้น B2 ให้นะคะ แล้วก็คูณค่ะ คูณในโปรแกรม Excel หรือคอมพิวเตอร์จะใช้เครื่องหมายดอกจันนะคะ ตำแหน่งที่จะคูณก็คือราคาของดินสอนะคะ ก็คือ 5 เราเอาเมาส์คลิกได้เลยค่ะ ก็จะเป็น C2 นะคะ C2 หรือว่านักเรียนจะพิมพ์เองก็ได้นะคะ เมื่อสูตรเสร็จสิ้นให้นักเรียนกด Enter 1 ครั้งค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์มา 75 ค่ะ ปากกาก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ4คูณ15 ได้ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็คือเอาเมาส์คลิกเครื่องหมายเท่ากับก่อนค่ะ คลิก 4 ก็คือตำแหน่ง B3 นะคะ คูณ 15 ก็คือตำแหน่ง C3 กด Enter ค่ะ อีกครั้งนะคะ ในส่วนของสมุดก็คือเอา 12คูณ10 ก็คือตำแหน่ง B4 คูณด้วย C4 นะคะ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับ B4 นะคะ คูณด้วย ตัวเลขไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามันขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าครูใช้สีที่มันเป็นตัวนั้นนะคะ Enter ค่ะ ได้ 120 นะคะ ต่อไปเราสามารถ Copy สูตรได้นะคะ ถ้าในกรณีที่สูตรมันลักษณะคล้ายกันก็คือเป็นการคูณทั้งหมดแต่เปลี่ยนแถว เราสามารถเอาเมาส์คลิกที่ตำแหน่งที่เราต้องการคัดลอกนะคะ แล้วดูจุดที่ปรากฏทางด้านขวาล่าง ให้คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลงมาได้เลยค่ะ ก็จะได้สูตรเหมือนกันค่ะ B5 คูณ C5 ก็คือแถวที่ 5 นะคะ ต่อไปครูจะทำการผสานนะคะ ก็คือให้ตัวนี้มันกลายเป็นตัวเดียวกันนะคะ วิธีการก็คือการคลุมดำนะคะ ก็คือคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างไว้นะคะ แล้วลากไปที่A6 จนถึง C6 นะคะ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ มันจะมีคำว่าผสานและจัดกึ่งกลางค่ะ ครูขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้มันดูแตกต่าง โอเค สำหรับตรงนี้นะคะ เราจะไม่ได้ใช้สูตรเหมือนข้างบนแล้วนะคะ เนื่องจากเราจะหาคำว่ารวมก็คือราคาทั้งหมด ราคารวมทั้งหมดบวกกันนะคะ ก็คือวิธีการง่ายนิดเดียวนะคะ เนื่องจากว่า Excel มีโปรแกรมสูตรในการรวมค่าอัตโนมัติ นักเรียนก็แค่คลิกตำแหน่งที่ต้องการได้คำตอบนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอาแบบความจริงคือมันทำได้หลายวิธีนะคะ เอาแบบนี้กว่า ให้นักเรียนคลุมดำตำแหน่งที่นักเรียนต้องการรวมทั้งหมดลากจนถึงเซลล์ที่นักเรียนจะต้องการให้มีคำตอบนะคะ แล้วกดตัวนี้ได้เลย ผลรวมอัตโนมัติหรือว่าซิกมานะคะ คลิกได้เลย ก็จะได้ 275 นะคะ คือทุกตัวรวมกัน มันจะเป็นสูตรเท่ากับ sum D2 ต่อ D5 หรืออีกวิธีก็ทำแบบนี้ได้นะครูขอลบก่อนนะคะ เราสามารถพิมพ์ว่าเท่ากับค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะคลิก 75 บวก 60 บวก 120 บวก แล้วก็ตามด้วย 20 Enter ค่ะ แบบนี้ก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ ดังนั้นการรวมเราสามารถทำได้หลายวิธีนะคะสำหรับ Excel นะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่ YouTube หรือว่าในหนังสือได้นะคะ ก็ขอจบการนำข้อมูลที่เราได้สำรวจมาแล้วมาทำการประมวลผลโดยใช้โปรแกรม Excel ช่วยค่ะ